สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel UngUng Gaming สำหรับวิดีโอนี้ก็เป็นสอนเล่นตัวของ Xingqiu นะครับนายน้อยธาตุน้ำซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยความจริงแล้วเป็นตัวที่เก่งมากนะ เมื่อวานตัวนี้แบกผมผ่าน Abyss ชั้น 10 นะครับ คือเก่งมาก แล้วก็ เป็นตัว support heal ได้ buff เพื่อนได้ มันไม่ได้เป็นตัวที่ออกแบบมาเพื่อเป็น damage หลักในตัวของมันเอง แต่เป็นตัวที่สามารถเพิ่ม damage เพิ่มประสิทธิภาพให้ตัวอื่นได้เยอะมากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มจากการโจมตีปกติก่อน ก็เป็นการฟัน 5 ครั้งนะครับ แล้วก็มีส่วนของการชาร์จโจมตี ซึ่งต้องพูดตรงๆว่า เราคงไม่ค่อยได้ใช้อะไรมากเท่าไหร่ เพราะว่า มันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเน้นโจมตีนะครับ เดี๋ยวเริ่มที่ skill หลักนะครับ skill หลักเนี่ยจะเป็นการฟันเป็นธาตุน้ำ2ครั้ง จากนั้นมันจะมีดาบรอบๆตัวเห็นไหม ซึ่งดาบมันทำอะไรได้ ก็คือทุกครั้งที่เราโดนโจมตีนะครับ ดาบเนี่ยจะแตก ซึ่งมันจะลดความเสียหายที่ได้รับในครั้งนั้นนะครับ แล้วก็ทำการ heal ตัวละครของเรา ตาม พลังชีวิตสูงสุดของตัว Xingqiu เดี๋ยวตัวมันบางผมลืมไป เปลี่ยนเป็นตัวอื่นนะครับ ก็คือเนี่ยลดความเสียหายแล้วก็ heal ทุกครั้งที่ดาบแตกนะครับผม แล้วอย่างหนึ่งก็คือทุกครั้งที่ศัตรูอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยมันจะติดสถานะเปียกได้เรื่อยๆนะครับ คล้ายๆกับ skill ของบาบาร่านะ เพราะฉะนั้นเราก็ทำให้ศัตรูเนี่ย ติดสถานะเปียกแล้วเราก็อาจจะ combo กับตัวละครอื่นอย่างธาตุอื่นๆนะครับ จะเป็นชาร์จไฟฟ้าหรืออะไรก็ได้เหมือนกันนะครับ ไฟก็ได้เนี่ยทำให้เปียกแล้วก็ ทำให้เกิดการระเหยเห็นไหมครับ เป็น combo เพราะว่าดาบเนี่ยมันอยู่ตลอดไม่ว่าจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็ตาม มันก็เป็น combo กับตัวอื่นได้ คราวนี้ถ้าไม่ตายจะเป็นการเรียกดาบออกมาเหมือนกัน ซึ่งดาบตรงนี้จะอยู่ตลอดจะไม่แตกนะครับ เนี่ย ดาบจะไม่แตกจะไม่ฮิลแต่ลดความเสียหายได้ แล้วทุกครั้งที่เราทำการโจมตีปกติ จะเรียกเป็นดาบน้ำออกมาเนี่ยเราเปลี่ยนตัวละครอื่นมาโจมตีก็ได้เหมือนกัน ซึ่งมันทำให้เราเนี่ยสามารถใส่ธาตุน้ำแล้วก็ตามด้วยธาตุอื่นๆ ได้ต่อเนื่องเรื่อยๆ เกิดเป็นคอมโบธาตุได้มากมายนะครับตราบใดที่เรามีไม้ตายอยู่ นะครับ นี่คือไอเดียคร่าวๆ เดี๋ยวผมเอาไปสู้กับบอสให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ อธิบายเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็คือว่า skill ดาบของเราเนี่ย skill หลักของเรานะครับ มันฟื้นอนุธาตุได้หลายลูกมากนะครับ มันช่วยฟื้นไม้ตายได้เร็วมาก แล้วก็ ตอนที่ระยะเวลามันหมดนะ สมมุติถ้าดาบของเรายังเหลืออยู่เนี่ย ดาบมันก็จะแตกแล้วก็ฟื้น HP ให้เท่ากับ จำนวนดาบของเราที่เหลือนะครับ เนี่ยขึ้นตามพลังชีวิตของตัว Xingqiu นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราหลบเก่งๆ ใช้ดาบไม่หมดก็ไม่เป็นไร ยังไงสุดท้ายมันก็ฮิวให้อยู่ดีนะครับผม แต่ว่า Xingqiu เนี่ยจะมีข้อเสียก็คือว่า มันจะฮิวได้แค่ครั้งละตัวนะครับ ไม่สามารถฮิวเป็นหมู่เหมือนบาบาร่าได้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาสู้กับบอสนะครับอย่างหนึ่งที่ต้องระวังนะก็คือเวลาที่เราใช้ skill เนี่ย ตัวละครของเราจะติดธาตุน้ำนะครับเหมือนบาบาร่าเพราะฉะนั้นถ้าเจอน้ำแข็งเนี่ยมีโอกาสจะโดนแช่แข็งได้ ผมจะไม่ใช้ skill ก่อนนะครับเดี๋ยวจะทำให้บอสล้มก่อน บอสล้มช้าไม่ตายเลยแล้วกันโอเคคราวนี้ก็ใช้ skill แล้วก็ไม้ตาย มันก็จะเกิดอะไรมันก็จะเกิด combo ธาตุมหาศาลมากอย่างตรงนี้ก็เกิดเป็นน้ำไฟฟ้านะครับไฟคือทุกครั้งที่เราโจมตีธรรมดามันเรียกดาบน้ำมาเรื่อยๆไง เห็นไหมเมื่อกี้คือเกิดทั้งละลายทั้งชาร์จไฟฟ้าอะไรเยอะมากนะครับ จริงๆก็ทำแช่แข็งได้นะพอดีผมเมื่อกี้ไม่ได้ใช้นะครับ ก็น่าจะพอเห็นเป็นไอเดียคร่าวๆนะครับ เนี่ยโดนแช่แข็งได้ต้องระวังตรงนี้เพราะว่าตัวเราจะติดธาตุน้ำเรื่อยๆไง เราทำให้ศัตรูติดธาตุน้ำได้เหมือนกัน พอดีไม่ได้เอาแอมเบอร์มา <laughs> ตีให้บอสล้มช้านะครับ จริงๆต้องเอากูบ้าเผาก็ไม่น่าจะได้ <laughs> น่าจะนานมาก ไม่เป็นไร เดี๋ยวนี้ตีสดบอสเลยแล้วกัน นะครับเนี่ยใช้คอมโบน้ำสายฟ้า นกยิงไปแล้วก็พิษโจมตีก็มีน้ำ เป็นดาบน้ำเรื่อยๆนะครับนี่คือตัวอย่างคอมโบนะคิดว่าน่าจะพอเห็นภาพนะครับเดี๋ยวคราวนี้มาลงรายละเอียดในส่วนของ พรสวรรค์แต่ละอันกันนะครับผม พรสวรรค์อันแรกโจมตีปกติไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเรียกดาบรอบตัว ก็คือทุกครั้งที่เรากดนะครับอย่างที่บอกไปเรียกดาบมาแล้วก็โดนโจมตีดาบจะแตกซึ่งจะลดความเสียหายที่ได้รับนะครับแล้วก็เพิ่มความสามารถการต้านทานหยุดชะงักก็คือตัวละครของเราจะไม่ค่อยกระเด็นไม่ค่อยจะเสียจังหวะเวลาโดน damage แล้วก็ 20% ของโบนัสความเสียหายธาตุน้ำของ Xingqiu จะเปลี่ยนเป็นในส่วนของการลดความเสียหายเพิ่มเติมของเลนซอสยังไง คือพื้นฐานเนี่ย มันลดความเสียหายที่ได้รับ 20% แต่ถ้าเรามีโบนัสความเสียหายธาตุน้ำนะครับตัวของ Xingqiu เต็มที่เลยก็คือที่ 120% นะครับ 120% 20% ของ 120 ก็คือ 24% เนี่ย เต็มที่คือ 24% นี้สามารถเอาไปเพิ่มในส่วนของการลดความเสียหายได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีโบนัสความเสียหายธาตุน้ำ 120% ใช่ไหม เราจะได้ลดความเสียหายเพิ่มอีก 24 บวกกับที่มีพื้นฐาน 20 รวมเป็นทั้งหมด 44 ซึ่งก็คือเกือบครึ่งนะครับ ลดไป 44% นี้เกือบครึ่งเลย ลดได้เยอะมาก ผมไม่แน่ใจว่าถ้าอัพเลเวลเนี่ย มันจะเพิ่มตรงนี้ต่อหรือเปล่า แต่ว่าไอเดียตรงนี้ก็คือยิ่งเรามีโบนัสความเสียหายธาตุน้ำเยอะ ดาบก็ยิ่งลด damage ที่ได้รับ ของเราลงเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ talent ตอนเลื่อนขั้นครั้งแรกนะครับ เมื่อดาบถูกทำลายจะฟื้นพลังชีวิตของตัวละครตัวในขณะนั้นนะครับ โดยฟื้นเท่ากับ 6% ของพลังชีวิตสูงสุดของ Xingqiu นะครับ ยิ่งเลือดเยอะก็ยิ่งฟื้นได้แรง มันก็จะ combo กับ skill หลักเมื่อกี้ แล้วก็ถ้าไม่ตายก็คือเรียกฝนดาบนะครับ ก็ cooldown 20 วิอยู่ 15 วิ แล้วใช้พลังงาน 80 ใช้พลังงานค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าผลของมันค่อนข้างจะดีมากนะครับผม แล้วก็พอเลื่อนขั้นครั้งที่ 4 Xingqiu ก็จะได้รับโบนัสความเสียหายน้ำเพิ่ม 20% นะครับ อันนี้ได้มาฟรีๆ เพราะฉะนั้นเราต้องการเพิ่มอีกเต็มที่ก็คือ 100% นะ เพื่อให้อัตราส่วนของการลดความเสียหายที่ได้รับเนี่ยเพิ่มขึ้นเต็มที่นะครับ แล้วก็อันนี้พรสวรรค์ติดตัว เวลาที่เราสร้างสมุดที่เอาไว้อัพพรสวรรค์ตัวละคร มีโอกาส 25% ที่จะได้รับบางส่วนกลับคืนมา ซึ่งผมบอกเลยว่ามันดีมาก มันช่วยมากนะครับ เพราะว่า หนังสืออัพพรสวรรค์เนี่ยมันต้องใช้เรซินในการฟาร์ม และมันใช้เยอะด้วย คือมีตัวนี้คือช่วยได้เยอะมากจริงๆนะครับ ตอนนี้มาดูกลุ่มดาวนะครับ อันแรกก็คือเพิ่มจำนวนดาบที่หมุนรอบตัวละครเราเนี่ยขึ้น1เล่ม ซึ่งก็ดีก็คือช่วยกันความเสียหายได้เพิ่มนะครับ ถ้าโดนโจมตีครบ4ครั้ง แล้วก็เวลาดาบหมดเนี่ยก็เพิ่มในส่วนของการฮีลด้วย อันที่2ก็คือยืดระยะเวลาของท่าไม้ตายนานขึ้น3วิ แล้วก็ศัตรูที่ถูกดาบจากไม้ตายโจมตี จะโดนลดต้านทานน้ำลง 15% ก็เอาไปใช้คอมโบกับตัวได้ทุกตัวเลยนะ ระยะเวลามันนานขึ้น หรือตัวอย่างโมนาที่โจมตีเป็นธาตุน้ำเนี่ย ก็ทำให้โมนาโจมตีได้แรงขึ้นด้วยนะครับ อันที่3ก็คือเพิ่มเลเวลของท่าไม้ตายขึ้น3เลเวล อันที่4ก็คือในช่วงที่ท่าไม้ตายยังอยู่นะครับ ความเสียหายจากการใช้ skill หลักของเราที่เป็นฟัน2ครั้งเนี่ยจะแรงขึ้น 50% แล้วก็อันนี้เพิ่มเลเวลของ skill หลักขึ้น3 skill อันสุดท้ายก็คือทุกครั้งที่ท่าไม้ตายของเรานะครับ ปล่อยเป็นดาบออกไป2ครั้งนะ ครั้งต่อไปคือดาบครั้งที่3เนี่ยจะแรงขึ้น แล้วก็ฟื้นพลังงานธาตุให้ Xingqiu 3หน่วย อันนี้คือดีมากเลย มันทำให้ Xingqiu สามารถใช้ไม้ตายได้บ่อยขึ้นนะ แล้วก็แรงขึ้นด้วยนะครับ ดีมากๆ ในส่วนของ Artifact ด้วยความที่ Xingqiu เป็นตัว support ผมแนะนำแค่2เซตนะครับ มี2เซตที่ใช้ได้ เซตแรกเลยก็คือ The Exile เพื่อทำให้ Xingqiu สามารถใช้ไม้ตายได้บ่อย แล้วก็ combo กับตัวอื่นได้บ่อยขึ้นนะครับ แถมเวลาใช้ไม้ตายก็ฟื้นพลังงานให้ตัวอื่นด้วย เป็นเซตที่ดีมากๆ จริงๆ แล้วใช้ได้จนถึงท้ายเกมเลย แล้วก็อีกเซตหนึ่งก็คือเซตของ No Base ก็คือทำให้ไม้ตายแรงขึ้น แล้วก็หลังใช้ไม้ตายจะ buff เพิ่มพลังโจมตีตัวละคร ในทีม 20% 12 วิก็ถือว่าดีเหมือนกัน แต่เซตนี้ผมแนะนำว่าต้องให้เรามีค่าฟื้นฟูพลังงาน เยอะพอให้ใช้ไม้ตายได้ต่อเนื่องก่อน ค่อยมาใช้เซตนี้นะครับ ถ้าเรายังใช้ไม้ตายได้ไม่บ่อยเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ใช้ DXI ไปก่อน ใช้ได้ยาวๆเลยครับเซตนี้ ในส่วนของค่าพลังหลักของ Artifact นะครับ ผมก็แนะนำเป็นฟื้นท่าไม้ตายนะเราต้องใช้ให้บ่อย แล้วก็ damage ธาตุน้ำก็จะทำให้ดาบของเรา ลดความเสียหายได้มากขึ้น แล้วก็ skill อะไรต่างๆ เป็นธาตุน้ำหมดเลยนะครับ ก็แรงขึ้นด้วย ส่วนมงกุฎเนี่ยมันใช้ได้ 3 แบบ เอาเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์เพิ่มก็ได้นะครับ ก็ทำให้ไม้ตายเราแรงขึ้น ช่วยเร่ง damage ได้ หรือเอาเป็น HP เพื่อทำให้การ heal แรงขึ้น หรือโบนัสฟื้นฟูก็ heal แรงขึ้นเหมือนกัน ผมมองว่ามันใช้ได้ทั้ง 3 แบบ อยู่ที่ว่าเราต้องการแบบไหนนะครับ แล้วก็ค่าพลังเสริมของ Artifact ที่สำคัญเลยก็คือ HP กับฟื้นท่าไม้ตายนะครับสองอันนี้สำคัญที่สุดนะครับ HP HP เปอร์เซ็นต์ฟื้นท่าไม้ตาย แล้วก็อาจจะมีในส่วนของโจมตีเปอร์เซ็นต์มาเพิ่มเพื่อช่วยเร่ง damage ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ดาบที่ผมแนะนำที่สุดนะคือ4ดาว Sacrificial Sword นะครับ ซึ่งกำลังขึ้นหน้าตู้ มันก็ฟื้นท่าไม้ตายเหมือนกัน แล้วเวลาที่เราใช้ skill โดนศัตรู มันจะมีโอกาสที่ เป็นการ reset skill นะครับ ซึ่งทำให้เราใช้ skill ได้ซ้ำอีก ก็คือเวลาเราใช้ skill เนี่ย มันจะได้อดูธาตุเยอะทำให้เราใช้ท่าไม้ตายได้เร็วขึ้นไปอีกนะครับ ผมมองว่าดาบอันนี้ถือว่าดีที่สุดแล้วก็เหมาะที่สุดในปัจจุบันนะ ส่วนถ้าเป็น 3 ดาว ผมก็แนะนำเป็น Sky Rider Sword ก็คือฟื้นท่าไม้ตายเหมือนกัน แล้วก็หลังใช้ท่าไม้ตาย จะได้ในส่วนของพลังโจมตีกับความเร็วเคลื่อนที่เพิ่ม พลังโจมตีที่เพิ่มมาก็ทำให้ดาบจากท่าไม้ตายของเราแรงขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นดาบ 3 ดาววันหนึ่งที่ใช้ได้ยาวๆเลยเหมือนกัน โดยรวมแล้วคือจะเห็นเลยว่า Xingqiu เนี่ยเป็นตัวที่ออกแบบมาเพื่อ support คือ combo กับตัวอื่นเป็นหลักนะครับ เราจะใช้ไม้ตายแล้วเราโจมตีต่อเองมันก็ได้ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นตัวอื่นทำ combo ธาตุเนี่ยมันดีกว่า แล้วอย่างหนึ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับ Xingqiu มากเลยก็คือ cooldown skill มันนาน คือมันดียังไงมันทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องสลับมากด skill Xingqiu บ่อยๆ เราก็จะได้ใช้อีก 3 ตัวทำ damage ได้เต็มที่นะครับ ถึง cooldown skill มันนาน แต่ผลของมันก็นานตามไง เราใช้ครั้งหนึ่งจากนั้นก็รอยาวๆเลย ค่อยมากดใช้ skill อีกทีหนึ่งนะครับ ดีมาก เอาล่ะ ก็พูดเรื่องทฤษฎีมาเยอะละ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูลง Abyss ชั้น 10 นะครับ ว่าเวลาเอามาลงด่านยากๆของจริงเนี่ย มันมีประโยชน์ยังไง แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะครับ ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ของทางช่องก่อน นั่นก็คือร้าน PowerPay นะครับผม เป็นร้านรับเติมเกมที่เปิดมานานมาก แล้วก็เครดิตดีทำงานไวนะครับ ตอนนี้เขาก็มีแพ็กเกจลดจาก 3,000 เหลือ 2399 นะครับ ผมเองก็เติมไปละ คือปลอดภัยนะครับ ได้จริง แล้วก็ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็สามารถดูในคำอธิบายคลิปเพื่อติดต่อทางร้านได้เลยนะครับผม อย่างห้องนี้นะครับมันจะเป็นมีสลามธาตุไฟเยอะมาก ซึ่ง อย่างสลามธาตุไฟเนี่ยถ้าเราใส่น้ำเนี่ยตัวมันจะดับนะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถใส่พวกคอมโบธาตุอะไรต่างๆตามได้นะครับ อย่างเช่นชาร์จไฟฟ้าแบบนี้เราใช้ไม้ตาย แล้วเราก็โจมตีเรียกนกเรื่อยๆ นะครับ นกโจมตีเรื่อยๆ มันก็เกิดเป็นคอมโบชาร์จไฟฟ้าได้เรื่อยๆนะครับ เรียกดาบมา ครับดีมาก เนี่ยพอสลามไฟมันดับมันโดนชาร์จไฟฟ้าได้ไง คอมโบอะไรได้แบบต่อเนื่องมาก โอเค cooldown skill มัน cooldown ละเดี๋ยว ไม้ตายมันหมด เปลี่ยนมาเป็นโนเอลก่อนมา heal นะครับศัตรูที่อยู่ใกล้ๆเองก็ติดเปียกเรื่อยๆ นะครับ เวลาโดนโจมตีก็ damage ที่โดนก็น้อยลงนะครับ มันช่วยได้ค่อนข้างเยอะจริงๆนะ ถึงเราจะมองไม่เห็นผลตอนนี้มาก เพราะว่าเลเวลของ Xingqiu มันน้อยเนี่ย แต่ว่าภาพรวมเนี่ยมันทำให้การเล่นของเราง่ายขึ้นมากๆ นี่ติด ชาร์จไฟฟ้าน้ำแล้วก็ชาร์จไฟฟ้าไป ไม้ตายแล้วกัน บึ้ม ไม้ตายของ Xingqiu เข้ามาละ คอมโบรัวๆเลยแบบนี้ บอสมาพอดี เดี๋ยวนะ อาจจะต้องเอา โนเอลมาคิวก่อนนะครับ Xingqiu ผมเวลน้อยมาก เดี๋ยวมันตาย ใส่เกาะแล้วก็เรียกนกมา คราวนี้ได้ไม่ตายละโนเอล
ネットの礼儀に気をつけます。
ฮิวเลยปั่นครับ กลายเป็น showcase โนเอล <laughs> เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีมากๆนะครับผมก็ทำไกด์ไว้แล้วนะ ใครชอบก็สามารถไปดูไกด์ตัวนี้ได้นะครับ ดีมากจริงๆ
黒き翼よ、昼夜を切り裂きなさい。任せてください。
โอเคไม้ตายมาแล้ว สวย นะครับ เรียกนกแล้วก็ไม้ตายใส่ธาตุน้ำไปเรื่อยๆฮะ ดูธาตุไฟก็โดนดับได้ เหลือแค่2ตัวใส่โล่หน่อย สกิลมาละ ปึ้มปึ้ม เนี่ยแค่สลับมาหลักๆผมแค่สลับมาใช้ไม้ตายกับ ulti แค่นี้เองนะครับ เราก็มีเวลาไป control ตัวอื่นเพิ่มไงเรามีตัวละครทั้ง4ตัว <laughs> คิดดูดิ เนี่ยครับเขาน่าจะพอเห็นภาพแล้วว่ามันเก่งยังไงเนาะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ผมขอจบเนื้อหาแค่ตรงนี้แล้วกันนะครับยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม
見せよ、オズ。
สวัสดีครับ
はっ。